ชาวต่างชาติซิ่งเก๋งชนต้นไม้ดับ 2 ศพค่ะ เวลา 16 นาฬิกาวันที่ 3 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา ร้อยตำรวจเอกธนงศักดิ์ ลักษัตริย์ รองสารวัตรสอบสวนร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งชนต้นไม้มีผู้เสียชีวิต 2 ราย ติดคาซากรถบริเวณถนนเพชรเกษม หลักกิโลเมตรที่ 180+600 ขาเข้ากรุงเทพมหานคร บ้านร่องระกำ ตำบลดอนขุนห้วย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมกู้ภัยสว่างสรรเพชร พร้อมเครื่องตัดถ่างออกช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุเป็นบริเวณหน้าร้านโอลานการค้าจำหน่ายกระจกอลูมิเนียม พบรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าสีขาว ทะเบียน 2 กไก่ยยักษ์ 5112 กรุงเทพมหานคร ในสภาพด้านหน้ารถชนเข้ากับต้นไม้ข้างทางเสียหายยับเยิน ภายในรถพบร่างคนขับและผู้โดยสารอัดติดคอนโซลหน้ารถเสียชีวิตจำนวน 2 ราย ที่เบาะฝั่งคนขับพบร่างของนายมาทินโกนเทกูด อายุ 55 ปี อยู่บ้านเลขที่ 141/167 ซอยพหลโยธิน 54 เขตสายไหมกรุงเทพ และที่เบาะนั่งผู้โดยสารพบร่างของนางสาวรัตนาวดีรูปคม อายุ 23 ปี อยู่บ้านเลขที่ 10/8 ซอยเพิ่มสิน 24/1 เขตสายไหมกรุงเทพ กู้ภัยใช้เครื่องตัดถ่างตัดประตูรถ โดยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงจึงสามารถนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากซากรถได้ ก่อนนำร่างผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลชะอำ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการเบรกรถ หรือรอยรถเสียหลักแต่อย่างใด คาดว่าผู้เสียชีวิตกำลังขับรถกลับบ้านที่กรุงเทพมหานคร และขับมาด้วยความเร็วสูง ก่อนหลับในรถพุ่งชนต้นไม้ข้างทางอย่างจังจนเสียชีวิตดังกล่าว